สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเสด็จกลับมายังนครรัฐวาติกันเมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา หลังเข้ารับการรักษาโรคปอดอักเสบ และติดเชื้อทางเดินหายใจที่โรงพยาบาลเจมาลีกรุงโรม เป็นเวลานานถึง 38 วัน ซึ่งถือเป็นการพักรักษาตัวในโรงพยาบาลที่ยาวนานที่สุดของพระองค์ นับตั้งแต่ขึ้นดำรงตำแหน่ง แม้ยังทรงอ่อนแรงและต้องใช้รถเข็น แต่เมื่อกลับถึงวาติกัน พระองค์ทรงโบกพระหัตถ์และแย้มพระสรวลให้กับประชาชนจากระเบียงที่พัก สร้างความปลื้มปิติให้กับผู้ที่มาเฝ้ารอ และถือเป็นสัญญาณเชิงบวกของการฟื้นตัว ทั้งนี้พระองค์ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจในช่วงกลางคืนแล้ว และลดการใช้ออกซิเจนลงในช่วงกลางวัน แม้ยังมีอาการเสียงแผ่วและน้ำหนักลด แต่แพทย์ระบุว่าพระอาการโดยรวมดีขึ้น ทรงรู้สึกตัวดี และตอบสนองต่อการรักษาได้ดีหลังจากนี้สมเด็จพระสันตะปาปาจะประทับที่บ้านพักคาซาซานตามาตาพร้อมทีมแพทย์ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง โดยจะงดการพบปะฝูงชน และมุ่งเน้นการทำกายภาพบำบัด เพื่อฟื้นฟูทั้งระบบหายใจและการเคลื่อนไหว ยังไม่มีการยืนยันว่าพระองค์จะสามารถเข้าร่วมพิธีทางศาสนาในช่วงสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ หรือพบปะกับพระเจ้าชาลส์ที่ 3 ในต้นเดือนหน้าได้หรือไม่แต่อาจมีความเป็นไปได้ที่จะเดินทางไปร่วมงานครบรอบ 1,700 ปีของสภาไนซีอาที่ตุรกีในเดือนพฤษภาคม หากสุขภาพเอื้ออำนวย